เป็นอีกหนึ่งนักแสดงคุณภาพอาจารย์หนึ่งภาณุวัฒน์ เชษฐรตานนท์ที่ล่าสุดมารับภาพยนตร์เรื่องนะหน้าทองที่เพิ่งเปิดตัวรอบสื่อมวลชนไปเมื่อวานนี้พร้อมถ่ายทอดเรื่องราวบทบาทอาจารย์ไสยเวทผู้ลงนะหน้าทองประกบนักแสดงมากความสามารถอย่างทรายเจริญปุระ มิ้วกี้ ไปรยาและควงทีมนักแสดงให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนอัปเดตผลงานพร้อมทัวร์มูรวยปังกับอาจารย์หนึ่งซึ่งงานนี้จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามกันครับ
ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่าเส้นเรื่องเนี่ยเป็นเกี่ยวกับเรื่องของโสเภณีนะครับซึ่งเป็นโสเภณีที่ต้องการจะได้งานเยอะๆแล้วก็เอ๊ะจะทำยังไงดีทำไมคนนี้มันได้งานเยอะจังเลยแล้วทำไมเราถึงไม่ได้งานเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็กลายเป็นว่าไปสืบเสาะ พอสืบเสาะว่าอ๋อลงนะหน้าทองเหรอที่ไหนอะไรยังไงต้องไปติดตามแต่อาจารย์เนี่ยรับบทในหน้าที่เนี่ยเป็นอาจารย์นะครับที่ทำหน้าทองให้กับนางเอกนะครับแล้วก็เป็นเส้นเรื่องของทุกๆคนเลยนะครับฉะนั้นเนี่ย แล้วก็นำไปใช้ ด้วยความที่ใช้แล้วมันเกิดผลลัพธ์จริงๆก็เกิดความโลภเกิดความหลงมันก็เลยทำให้กลายเป็นว่า ผู้ที่ได้รับไปเนี่ย มันเสียเสียยังไงก็ต้องไปดูนะเส้นเรื่องในเรื่องนี้นะทุกคนเนี่ย ตั้งใจมากแล้วก็เป็น feel อารมณ์แล้วเป็น erotic มากๆเลยครับในเรื่องนี้ แล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่าเก่งจริงยอมรับมันมีฉากหนึ่งที่บอกว่าต้องไปดูเลยนะฉากที่แบบล้มตุ๊บลงไปนอนแต่ไม่บอกว่าฉากอะไรนะแต่แบบ อึ้งแล้วกินใจมากๆทุกคนแบบว่าน้องดาวน้องเปิ้ลทุกคนแบบ เล่นได้ไงอ่ะฉากนี้เล่นได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยต้องไปติดตามในหนังเรื่องนี้ต้องบอกว่าอินจริงๆเลยนะฮะต้องบอกว่าแยกโหมดกันนะครับแยกโหมดกันนะครับส่วนโหมดซิงแซเนี่ยเป็นสิ่งที่เราทำอยู่แล้วนะครับก็เป็นความรู้ที่เราศึกษาเราเรียนมานะครับก็มาเชื่อมโยงนิดหน่อยต้องบอกว่านิดหน่อยนะฮะส่วนตัวเองเนี่ยเราเป็นคนที่ชอบเป็นนักแสดงอยู่แล้วนะฮะฉะนั้นเราก็ผ่านวงการตรงนี้มาอยู่เรื่อยๆนะฮะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเราได้มามีบทบาทในเรื่องของการ ต้องบอกว่าเศษเสี้ยวนิดนึงนะฮะเป็นกลิ่นอายเล็กๆกับการที่เราได้มาเป็นอาจารย์ในพล็อตเรื่องหนังเรื่องนี้ มันก็ ในเรื่องของการวางตัวหรือว่าการที่เราจะทำให้มันเข้มขลังในหนังเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมี inner ค่อนข้างเยอะมาก หนังเป็นไง
หนังก็ตื่นเต้นค่ะ ดีใจอะค่ะ ที่ได้มีส่วนของหนังภาพยนตร์เรื่องนี้อะค่ะ ค่ะ
ยากไหมคะ
ก
ยากไหม็
ไม่ยากไม่ง่าย
ค่ะ
แต่ก็มีความตื่นเต้นและเร้าใจค่ะ
เดี๋ยว แอบบอกนิดนึงมีฉากหนึ่งนะเป็นฉากแต่งงานนะเป็น feel แต่งงานเดี๋ยวต้องไปดูกันนะ
ค่ะ
ก็ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่หนูได้เล่นกับพี่มิวกี้แล้วก็พี่ทรายค่ะตื่นเต้นมากเพราะว่าไม่เคยเจอทั้งพี่มิวกี้แล้วก็พี่ทรายเลยแต่ว่าพอได้มาเจอจริงๆเนี่ยพี่มิวกี้กับพี่ทรายน่ารักใจดีมากๆเลยค่ะแล้วพี่มิวกี้ส่งแบบบทถึงอารมณ์มากๆเลยค่ะ
แล้วอย่างในบทของเราเป็นบทเกี่ยวกับอะไรคะ
เป็น ลูกของพี่ตวงค่ะแล้วพี่ตวงเนี่ยก็ตายก็ต้องมาอยู่กับพี่มิวกี้ซึ่งเป็นน้าในเรื่องนะคะ ในเรื่องก็ออนแอนเนี่ยไม่ชอบคุณน้าคนนี้ค่ะ เพราะว่าเขาเป็นแบบ โสเภณีอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ต้องไปรอดูในบทของเราถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะอ่ะฝั่งนี้บ้างดีกว่า อันนี้เป็นหนึ่งนักแสดงในเรื่องด้วยไหมคะ
น้องฟินแลนด์ น้องฟินแลนด์ตามอาจารย์มานะครับอันนี้เป็นนักแสดงในเรื่องที่แล้วแต่กำลังจะมีผลงานในเร็วๆนี้อีกนะครับ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ มีผลงานอะไรฝากหน่อยได้ไหมคะ
ฝากหน่อยฝากหน่อยลูกฝากผลงานหน่อยที่เล่นไปเมื่อเรื่องที่แล้วเนาะอะไรนะ Black Social ใช่ป่ะเกมล่าตายนะครับ
อ่า ค่ะ
<laughs> ตามมาด้วยตามมาด้วย
ฝั่งนี้ละฝั่งนี้ละคะ
อันนี้คุณเปิ้ลนะครับเป็นผู้บริหารท่านหนึ่งนะครับแล้วก็มีบทบาทในหนังเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะมากทีเดียวเลยโอ้โหบอกว่า
ค่ะ พูดถึงบทบาทของภาพยนตร์ที่เรา
มา
มีส่วนร่วมในเรื่องนี้หน่อยได้ไหมคะ
เฝ้าตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลยต้องบอกอย่างนี้นะ
ค่ะอ๋อ
<laughs> ได้
ค่ะข้างหลังล่ะคะ
ข้างหลังครับข้างหลังอันนี้ก็ตามจานมาเหมือนกันนะ
อ๋อ
อันนี้คุณฟองนะครับคุณฟองเล่นเรื่องที่แล้วแล้วก็เราจะมีผลงานเร็วๆนี้ด้วยเช่นกัน
ค่ะ อ๋อ ค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับก็ว่าจะมีภาพยนตร์อีกนะครับแต่ที่สำคัญอยากให้ติดตามรายการด้วยนะครับก็จะมีรายการซุปตาพาพิสูจน์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทางช่องดังเร็วๆนี้นะครับเป็นรายการที่จะ
ค่ะ
on air น่าจะต้นเดือนหน้านะครับแล้วก็จะมีเพลงเป็นของตัวเองด้วยนะ
ค่ะ
เพลงเกิดใหม่อีกหนึ่งเพลงอยากจะขอฝากทุกๆท่านไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ อ่า
ครับยังไงก็ฝากทุกๆท่านด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นผลงานแล้วก็งานต่างๆนะครับในวงการบันเทิงนะครับไม่ว่าจะเป็นผลงานเรื่องนะหน้าทองเรื่องนี้อยากให้ทุกท่านไปดูกันนะครับทุกคนตั้งใจแล้วก็ตั้งใจทำแล้วก็แสดงถึง inner ต่างๆทุกคนจะต้องอินแน่นอนจากเรื่องนี้นะฮะไปดูฉาก erotic ที่บอกว่าสวยมากนะฮะมันพูดไม่ได้หมดเนาะอยากพูดหมดนะ
แล้วอาจารย์มีฉากอีโรติกด้วยไหมคะ
จริงๆก็อยากมีเหมือนกันนะฮะมีผู้กำกับท่านไหนจะจ้างไปเล่นก็ยินยอม <laughs> แซวเล่นนะแซวเล่นนะขอบคุณครับฝากด้วยนะคะทุกๆคน
โอเคค่ะ